พี่พี่เห็นล้อข้างหลังนี้ปะเห็นป้ายราคาไหมเดี๋ยววันนี้เจอเลย 3 คู่ราคาพิเศษ เฉพาะคลิปนี้นะ ใครไม่ทันบอกเลยว่ามีแค่อย่างละ 1 คู่เท่านั้น มาดูนี่ คู่แรกล้อ Shimano Ultegra ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าลื่นปรื๊ดนี่แถมยางพร้อมใส่ไปเลยสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาน้องจะอยู่ที่ 14,000 บาท เฉพาะคลิปนี้เท่านั้น ใครที่เห็นวันนี้จัดโปรเลยเหลือ 13,000 บาทสำหรับล้อ Shimano Ultegra ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวล้อโทเค็นแค่ได้ยินชื่อก็คือแบบ คุณเธอไม่ต้องอะไรมาก เบาเบาฉ่ำนี่ ดูฟังเสียงนะคะสำหรับคู่นี้ล้อโทเค็นราคาตามป้ายเลยติดห้อย 15,000 บาท เฉพาะคลิปนี้ให้เลย 14,000 บาท คู่สุดท้ายตัวนี้ทีเด็ดเลยนะคะ ใครที่เห็นชื่อแล้วก็คือแบบหืมฉ่ำแน่นอนกับตัวล้อบอลไทเกอร์ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าแค่ชื่อเสียงก็คือแบบ คาร์บอนแน่นๆ อ่ะมาฟังเสียงนิดนึง เสียงนุ่มๆแบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้ อยากจะ up เป็นวัยรุ่นล้อดำจะอยาก save งบ คลิปนี้จัดให้ราคาตามป้ายนี่เลย อยู่ที่ 16,500 บาท วันนี้จัดโปรเลยเหลือ 15,500 บาทนะจ๊ะ และใครที่อยากจะได้ของถูกราคาดี ในคลิปต้องมีน้องกรีน BikeSure นะจ๊ะ